โอ้ จะเวล60เวล60แล้วเว้ย มา รีบไปตีนี่แล้วรีบไปทำอย่างอื่นต่อ โหลชาก่อนยังไงก็ต้องใช้อยู่ละโหลชา
刮目して待とう。
มา ทำไมถึงเป็นอันเนี้ย ทำไมได้แค่นี้เองอะทำไมขึ้นอันนี้มันง่ายจังอะ ตีธรรมดาน้ำแข็งควอนตัมเหรอ ไฟฟ้าใช่ปะ เอาไฟฟ้ากับลมตีธรรมดา เอา อะไรออกดี เอาตีธรรมดาติดไปแทน เอาตีธรรมดาไปแทนเนาะ มา เป็นตีธรรมดาควอนตัมลม คนเดียวพอแล้วเนาะ หวังว่าจะแค่นี้จะพอ
ผมโดนเคาน์เตอร์หมดเลย ถ้ารู้งี้ผมน่าจะ
うんよ、来い。
もう少し近づいても構わないぞ。
เหลือ3มันเท่ากัน อีเนี่ย
償いたまえ。
โอ้ย อีเนี่ย
この家計、俺には皆を招こう。
ปาดเข้าไป
亡者再臨。
จริงๆถ้าปล่อย auto ได้ก็น่าปล่อย auto นะด่านเนี่ย
考えても無駄。
มาออกแล้ว เยี่ยม เป็นไงล่ะ
市長よ来たれ。
白化よ酒。
โอเคได้คิวได้นี้มาเพิ่ม แต่โคตรเปลืองแต้มเลย
そうそう。
遅すぎることはない。命じろ。
เออ
怖くない。
อะไรวะ อีเนี่ย 6,000เป็นไงล่ะ
逃さず動く。
อีเนี่ย
送ってやろう。よ。
ยิงสวนเลยคุณพ่อ
勇気を出さなきゃ。
อีเนี่ยตีธรรมดาโคตรเบาอะ
みんなを
คาร่าไม่ตีธรรมดาโคตรเบาอ่ะ อีเนี่ย
考えても無駄。
剣に憐憫は不要。
มา
大丈夫、問題はない。
อีเนี่ย
亡者再臨。
คาร่าพอแมวซีคาร่านะ ประมาณนี้แหละ
気をつけて。気を逃さず。やっ。
天使を授けん。
ありがとう。
ยิงสวนด้วย
償いたまえ。
忘れません。
送ってやろう。
อี มาฟันเข้าไปอันตี มี
皆を招こう。
ปาดอีกรอบนึงนี่เป็นไงเลือดเกือบเต็ม เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผาเวลาดู
考えても無駄。勇気を出さなきゃ。
แต่ให้ใช้อันติก็ เปลืองอยู่นะมันมีมอนตัวเดียวเอ้ยใช้ตี skill ต่อสู้ โอ้ยอึดจังล่ะเฮ้ยดีนะมันไม่มีจำกัด quest อะ จริงคนใช้ skill มันก็ไม่มีตีเนี่ยคนใช้ skill ก็มีไอเนี่ย ไอตัว จินตภาพอะอ๋อเป็นจินตภาพหรืออะไรนะควอนตัมเบอร์มีควอนตัมตัวเดียว เนี่ย ดู ไอ้เหี้ยสุดๆอ่ะอันเดียวเอง อันเดียวเองมันไม่ออกให้ไอ้ โคตรทุเรศอ่ะ เกมคือแบบแม่งสุดๆอ่ะ
刮目してまと
うんよ、来い。
僕がいるんだ。好きに戦うといい。
นี่เนี่ย ยิงอัดแม่ง กดไรเดอร์ไม่ใช่กดไรเดอร์ต้องอะไรนะ
クラーラもみんなを守りたい。助けてスバ
นี่ มาคุณเซบอลล็อก
亡者再臨。
お願いだから上がらせて。お願い。やった、上がり。
อ๋อไอรอนแมนไอรอนแมนคือไอรอนแมนเออจะเทียบเซบอลล็อกกับไอรอนแมน
気を逃さず
มาเข้าตรงกลางก่อนเลย
やっ。
地上よ来たれ。
นี่
この家計皆を招こう。
เฮ้ย น่าจะปล่อยหลังคาร่าได้ตีนะ ไม่เป็นไรยังเป็น15,000อยู่
ただの
ยิงมายิงกลับไม่โกงครับน้อง
いい度胸だね。
มา เยี่ยม
送ってやろう。
มา จะเก็บตัวลูกก่อน ไอตัวพ่อให้มันตีมา
お別れの時だ。
เฮ้ยมันไม่ได้ตั้งโล่แล้วโอเคลุมมัน
慌てない。
โอ้ โคตรเปลืองแต้มอ่ะเราอะ
彼岸早々。
ไอ้ยาดูดเลือด อีเนี่ย
クラーラもみんなを守りたい。
ดัสคิเทคุณเซบล็อก
考えても無駄。
เยอะไปอ่ะ ยังไม่ใช้แล้วกัน
絶対に
พลาดซะแล้วกู
亡者再臨。
จ้วง
白化よ酒。
จ้วงแทงอ่ะ
償いたまえ。
มา ยิงสวนให้หน่อยหนึ่งอัน
勇気を出さなきゃ。
อีเนี่ย
いい度胸だね。
ตีใครก็ไม่ค่อยต่างกันแล้วแหละ โอ้ย
こっそり大儲け。
มาเอานี้ดีกว่า ออกยากออกเย็นจริงๆอะเรา อีเนี่ย
剣に憐憫は不要、生はなしだ。
มา
この家計
อย่างนี้แหละ
皆を招こう。
ตีแรงได้ที่ เมีย โอ้ยังไม่ตายเหรอ มา
お別れの時だ。
อย่าพึ่งนะ
亡者再臨。
ปักนะ ปักโล่ได้ไม่ว่ากัน ก็น่าจะตายแล้วแหละถ้าได้ damage เนี่ย มา
やっ。
ตายปะ ตายอ๋อเป็นไงสำเร็จแล้ว ระดับ5แม่งง่ายผิดหวังไอ้เหี้ยสัตว์
皆さんのお役に立てたかな。
ไปตอนระดับ4โคตรยากเลยอัพระดับ4อ่ะ เย่ขึ้นระดับ5แล้ว โอ้ยระดับ5ตีหุ่น2ตัวนะ ไม่ใช่ดิมันคือชาโดว์อะไรสักอย่างตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น เซโร่ เย่รับของมา ฮัลโหล
ふんふん。
ฉันมาจับเธอแล้ว
ふん、声だけで小わっぱじゃとわかるわ。
แค่ได้ยินเสียงฉันก็รู้แล้ว ว่าเป็นเซโร่
招待された身じゃというのに、
เห็นอยู่ว่านายเป็นคนซ่อนฉัน
こうして驚かされるとは。
ยังจะมาทำให้ตกใจแบบนี้อีกจริงๆเลยเชียว
まったく。それで、
มารีบๆบอกฉัน
列車はいつになったら出発するんじゃ？
มาเลยดีกว่าว่ารถไฟจะออกเดินทางเมื่อไหร่ เรื่องนั้นต้องถามกัปตันรถไฟ รถไฟถูกท่านนายพล คุมไว้แล้วเธออยากจะไปกับขบวน ขนาดนั้นเลยเหรอ
勘違いするでないぞ。
อย่าเข้าใจผิดเด็ดขาด
わしはラフを離れて二度と帰らぬわけではない。
ฉันไม่ได้คิดจะจากโหลฟู ไปโดยไม่กลับมาจริงๆหรอกอย่างน้อยๆก็ไม่คิด จะไปตอนนี้
これはただの気晴らに過ぎん。
ในเมื่อจะไปเที่ยว
少し遊んだら帰るつもりじゃ。
ผ่อนคลาย
少なくとも
ก็ไปเร็วกลับเร็วหน่อยดีกว่า
今はな。しかし
แค่คนของ
列車か。探偵士の老いぼれどもの頭では、
Accel Alchemy Commission พวกนั้น
わしがここにおることなど想像もできまい。
ถึงพวกเขาจะคิดจนหัวแทบ หัวแตกก็เดาไม่ออกหรอกว่า ฉันอยู่ที่ไหน
そう考えると、
คิดดูแล้วรถไฟก็เป็น
列車はなかなか良い秘密基地になりそうじゃ。
ฐานลับที่ไม่เลวจริงๆแหละนะ
ここが気に入った。
ขอบคุณสำหรับคำเชิญนะ ฉันชอบที่นี่มากเลย
招待してくれたこと、礼。
ฉันจะรักษาความลับเป็นอย่างดีเลย
うむ。さもなくば、
ไม่อย่างนั้นรอบหน้า
次からは可愛い神様に会えぬと思え。
นายอาจจะไม่เจอท่านหมอวิเศษที่น่ารักขนาดนี้นะ อ่ะ ได้มา10แต้มเถอะ มาทำอะไรต่อดี หมดว่ะ โอเค งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค หยุด recording มา recording เท่านี้